Namaste Yogi สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Sabaidee Yoga ผู้ที่รักโยคะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์ของครูเมย์ทุกคนนะคะ วันนี้ที่เมลเบิร์นอากาศดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นครูเมย์ก็เลยย้ายสตูดิโอจากในบ้านนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอก ไม่ไกลไม่ไกลก็คือสนามหน้าบ้านของครูเมย์เองนะคะ ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากอากาศดีเนาะสดชื่นนะคะครูเมย์ก็เลยนึกถึงสาวๆนะคะที่ อยากจะออกกำลังกายเพื่อกระชับหน้าท้องแล้วก็กระชับนะคะส่วนสะโพกด้วยนะคะครูเมย์ก็เลยมี 3 ท่าง่ายๆนะคะ จากโยคะเอามาฝากกันสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ดูกันเลยนะคะว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าแรกนะคะก็คือ ท่า <laughs> คิดว่าทุกคนคงจะเดาออกนะคะ ก็คือท่า plank นั่นเองนะคะท่า plank เนี่ยจะช่วยให้กระชับกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนหน้าท้อง ถ้าเรามีการ activate กล้ามเนื้อนะคะที่ถูกต้องนะคะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนะได้ทำงานนะคะ ก็จะทำให้เมื่อเราฝึกไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอย้ำว่าสม่ำเสมอนะ ควบคุมไปกับการรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีไขมันต่ำอันนี้ก็จะช่วยให้เราได้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะท่า plank นะคะท่า plank ทำแบบไหนนะคะท่า plank เนี่ยเริ่มจากส่วนที่เป็นมือนะคะ ครูเมย์เคยทำวิดีโอไว้แล้วอันนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำ plank นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวพูดคร่าวๆให้ฟังอีกทีนึงก็คือเริ่มจากมือนะคะ เราจะกางนิ้วมือออกนะคะ กางนิ้วมือออกแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยก็จะพยายามดึงเข้ามาหาแกนกลางลำตัวนะคะ อาจจะให้มืออยู่ในลักษณะนี้นะคะ หรือว่าจะเฉียงออกไปสักนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบครูเมย์จะชอบให้นิ้วโป้งนิ้วชี้นะคะ คล้ายๆ 90 องศาเนาะแล้วก็เฉียงออกไปทางด้านหน้านะคะ การทำแบบนี้นะคะจะช่วยลดโหลดนะคะที่จะลงไปกดอยู่ที่ข้อมือนะคะ เราจะกางนิ้วออกแล้วก็กดน้ำหนักลงไปที่ปลายนิ้วทั้ง 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ทั้งฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ หน้าท้องส่วนล่าง แล้วก็กระดูกกล้ามเนื้อที่เป็น pelvic floor muscle นะคะ กล้ามเนื้อ lower abs นะคะ พยายาม activate ส่วนนั้นนะคะ ดึงขึ้น เสร็จแล้วหลังจากเกร็งหน้าท้องนะคะ ก็ให้ยกลำตัวขึ้นแบบนี้นะคะ ให้แข็งแรงเลย นะเกร็งไว้นะคะ ไม่กั้นหายใจนะ เรายังหายใจปกตินะคะ ทีนี้ให้นึกถึงนะคะ ให้นึกถึง ต้นขานะคะ ต้นขากล้ามเนื้อต้นขาด้านในกับด้านนอกเนี่ยให้เราพยายามดึงขึ้นนะ ดึงไปทางข้างหลังนะคะ เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะลิฟต์นะคะ ต้นขานะคะ หน้าขา ออกจากพื้นนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วก็พยายามผลักพื้นนะคะ เราจะเห็นว่ากระดูกสะบักหลังเนี่ย แยกออกจากกันเล็กน้อยนะคะ นิ้วยังกางอยู่นะ แล้วก็พยายามนะคะ พยายาม เปิด collarbone นะคะ เปิด collarbone เกร็งไว้นะ มีการสั่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนกับว่าเรากำลังนะ work hard อยู่ตอนนี้นะคะ เกร็งก้นด้วยนะ เกร็งหน้าท้องส่วนล่างนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ใครที่ก้นโด่งๆนะ ก้นโด่งแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องส่วนล่างนะ แล้วก็กดลงไป นะ กดลงไป ให้ค้างไว้แบบนี้นะคะ แรกๆก็อาจจะสัก1 นาทีก็ได้เนาะ แล้วก็ทำไว้ แล้วก็พักสัก 30 วินะคะ แล้วก็ทำซ้ำอีกนะคะ ทำอย่างนี้ไปสักประมาณ 5-6 ครั้ง นะคะ เสร็จแล้วก็ นะคะ ค่อยๆ งอเข่าลง แล้วก็ดึงก้นกลับไปพักอยู่ในท่า Child Pose นะคะ ก่อนที่จะทำท่าต่อไปนะคะ เราพักที่ Child Pose ได้นะคะ โอเคนะ พักอยู่ตรงนี้สัก 5 ลมหายใจด้วยกันนะคะ เข้าลึก และออกยาว แล้วก็ค่อยๆดึงตัวขึ้นมานะคะ ท่าต่อไปนะคะ ที่คุณแม่เอามาฝากในวันนี้นะคะ เรียกว่า side plank นะคะ side plank ดียังไงนะคะ การ plank ด้านข้างนั่นเองนะคะ side plank เนี่ย จะมีประโยชน์ต่อการกระชับกล้ามเนื้อส่วนที่เรียกว่า obliques นะคะ เพราะว่าส่วนข้างลำตัวของเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่ที่เรียกว่า obliques muscle นะคะ ส่วนนี้เนี่ยถ้ามีการกระชับนะคะ ประกอบกับออกกำลังกายเพื่อกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยก็จะทำให้สาวๆนะคะ มีเอวคอดนะคะ มีเอวที่กระชับสวยงาม โอเคสำหรับชาวโยคะทำ side plank ยังไงนะคะ ดูกัน โอเค เราเริ่มจากนะคะ ท่าคลานนะคะ แล้วเราก็จิกปลายเท้านะคะ ใช้กล้ามเนื้อ hamstring นะส่งต้นขา ส่งก้นกบนะคะ ขึ้นไปในท่า downward facing dog นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เหมือนเดิมนะคะก็คือนิ้วของเรานี่ยังกางอยู่นะกดน้ำหนักลงไปที่ปลายนิ้วและฝ่ามือนะคะ ไม่ใช่ที่ข้อมือนะ โอเค ได้อย่างนี้แล้วนะคะ พยายามนะข้อศอกดึงไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปนะคะ three legged dog นะคะ ยกขาข้างหนึ่งขึ้นนะคะเกร็งไว้นะคะ ตรงนี้ได้กระชับกล้ามเนื้อก้นด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่านะคะ Tiger Curl เขย่งปลายเท้าข้างหนึ่งขึ้นนะคะ ดึงหัวเข่านะคะ เข้ามาชิดลำตัว ผลักพื้นนะคะ เสร็จแล้วให้ก้าวเท้าไปทางด้านหน้า แบบนี้นะคะ แมลง <laughs> โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่า lunge เนาะท่า lunge นะคะ มองไปทางด้านหน้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกลงนะคะทีนี้จะเข้า side plank นะคะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องใช้ balance พอสมควรเนาะ ฝึกสมาธิเรื่องการทำ balance ด้วยนะคะ โอเค วางมือลงนะคะ มือฝั่งตรงข้ามกับเท้านะคะ จากนั้นนะคะ ให้ค่อยๆนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่นี่จะอยู่ท่านี้ก่อนก็ได้นะ นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะไป full side plank นะคะ ก็วางข้างเท้าลงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆนะคะ เอาเท้าไปวางซ้อนทับกันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นสะโพกนะคะ ยกขึ้นนะคะ หายใจเข้านะคะ เหยียดมือขึ้น ยกสะโพกขึ้น หายใจออกกดน้ำหนักลงไปที่ fingertips นะคะกูรู้อาจจะมีการ shake บ้างนะคะ ไม่เป็นไร เพราะเราฝึกไปด้วยกัน Not nobody perfect เนาะ แต่เราฝึกนะคะ เพื่อที่จะเราจะทำให้มันใกล้เคียงกับความ perfect มากที่สุดนะค้างไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอจะกลับไปท่า lunge นะคะ ก็ค่อยๆนะคะ งอเข่านะคะ แล้วก็step ไปแบบนี้นะคะ เอามือมาวาง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็step กลับไป จะผลักไปเป็น downward facing dog เลยก็ได้นะคะ หรือจาก lunge เมื่อกี้นะคะ จะ step กลับไปเป็น plank แล้วก็ทำ plank อีกค้างไว้อีกสัก1นาทีก็ได้นะคะ ชิลๆ โอเค แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ย่อเข่าลงแล้วก็ผลักตัวกลับไปพักในท่า Child Pose นะคะแบบนี้ โอเค ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปท่าต่อไปนะคะ เรียกว่า boat pose นะคะ หรือนาวาสนะนะคะ นาวาสนะทำแบบนี้นะคะ เริ่มจากนะคะ นั่งขัดสมาธิเนาะ นั่งขัดสมาธินะ ดึงเข่าขึ้นนะคะ แล้วก็ก่อนจะเข้าท่าเนาะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ โยกีก็จะมีการกลิ้งนะคะ กลิ้งแบบนี้ กลิ้งไปกลิ้งมา หาจังหวะโมเมนตัมให้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นมานั่งอยู่บนก้นกบนะคะ แล้วก็เหยียดขาไปทางด้านหน้า เหยียดมือไปทางด้านข้างลำตัวนะคะ แบบนี้ เหยียดมือไปแบบนี้นะคะนะมือใหม่เราอาจจะงอเข่าได้นะคะ หน้าท้องเกร็งนะ หน้าท้องเกร็งไว้นะคะ แล้วก็เหยียดหลังขึ้น หลังจะไม่งอแบบนี้นะคะ เปิดออกนะคะ เปิดออก แล้วก็มองไปข้างหน้า Advance หน่อยก็อาจจะเหยียดขาขึ้นนะคะ สายตามองไปที่ปลายเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ยากก็ลงต่ำอีกนะคะ ยิ่งลงต่ำยิ่งยากเนาะนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะ แล้วก็ลง แล้วก็ลงขึ้น แบบนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือท่า boat pose นะคะ ก็ทำค้างไว้สักเท่าไหร่ดีอ่ะ อันนี้ครูเมย์ว่าแล้วแต่เลยเนาะ แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะค้างไว้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ แต่จะให้ได้นานเนี่ยก็คือต้องพยายามเกร็งหน้าท้องไว้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้มี 3 ท่าง่ายๆนะคะ ลองไปทำดู เราเริ่มจากทีละนิดเนาะ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องพยายามทำให้มันยาก ว่าง 10 นาที 5 นาที เลือก 1 ท่าแล้วก็ลองทำนะคะ อาจจะเริ่มจาก plank หรือว่าจาก boat ก็ได้ หรือ side plank ก็ได้นะคะ It's up to you เนาะ It's your choice นะคะ To have a better health นะ Choose the way that you think it will be the best way for you นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ Bye bye. Namaste Yogi. Thanks for watching.